ขั้นตอนลงทะเบียนข้าวเพื่อที่รับปุ๋ยคนละครึ่งพี่น้อง มีขั้นตอนยุ่งยากแบบใดไปฟังกันเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ชาวบ้านเริ่มออกไปแล้ว ลงทะเบียนข้าวที่บ้านผู้ใหญ่บ้านแล้วครับผม หนึ่งว่าที่เฮาไปลงทะเบียนไว้นะครับ ลงทะเบียนเสร็จแล้วยังบ่พอเด้อพี่น้อง เฮาต้องไปเปิดบัญชีใหม่นะครับ ต้องเป็นบัญชี ธ.ก.ส. เท่านั้นเด้อค่ะ เปิดบัญชีใหม่ บัดทีนี้เฮาก็ไปโหลดแอปค่ะพี่น้อง ให้ไปโหลดแอปนะครับผม แล้วก็ให้โอนเงินเข้าไปในแอป ไร่ละ 500 นะครับ ไม่เกิน 20 ไร่ เป็นวงเงิน 10,000 บาทนั่นเอง เฮาต้องโอนเงินเข้าไปในแอป 10,000 บาทเด้อค่ะเด้อ หลังจากที่เฮาโอนเงินเข้าในแอป 10,000 บาทแล้ว บัดทีนี้ทางพุ้นละเขาจั่งสิโอนเงินเข้ามาสมทบเฮาอีก 10,000 บาทครับผม หลังจากนั้นนะครับ หลังจากที่เฮาโอนเงินเข้าไปแล้ว 10,000 บาท เฮาก็สามารถเข้าไปเรียกปุ๋ยสูตรปุ๋ยได้เด้อค่ะเด้อ ว่าเฮาสิเอาปุ๋ยสูตรใด แต่ไม่สามารถเรียกยี่ห้อปุ๋ยได้เด้อพี่น้องเด้อ หลังจากนั้นเขาโอนเงินมาสะสมสะสมแล้ว รอไปอีกประมาณ 15 มื้อค่ะพี่น้อง จั่งสิได้ปุ๋ยเด้อค่ะเด้อ <laughs> เห็นไหม เห็นข้าวไหมครับผม บ่เอาเลยเด้อครั้งนี้เด้อค่ะเด้อ เพราะว่าข้าวใหญ่แล้ว บัดทีนี้มันยุ่งยากเสียเวลาเด้อค่ะพี่น้อง ยุ่งยากคักเลยอีหลี เฮ็ดให้ชาวบ้านยุ่งยากนำคักค่ะพี่น้อง คันสิให้อีหลีก็โอนเข้ามาสดๆเลย 10,000 ในบัญชีเขาเจ้าโลด เป็นหยัง เป็นหยังต้องให้เขาเจ้าไปเปิดบัญชีใหม่พุ้นน่ะพี่น้อง บัญชีเก่าก็มีแล้ว แต่ต้องไปเปิดบัญชีใหม่อีก ไปโหลดแอปท่านอีกครับผม ไปโหลดแอป เพื่อที่จะเอาเงินเข้าไป โอนไปโอนมา โอนมาโอนไป เอ้ย บ่มีเวลาปานนั้นเด้อพี่น้อง อีกข้อสำคัญหนึ่งว่าติ ชาวนาลงทุนไปแล้วนะครับ หว่านไถ ฉีดยาฆ่าหญ้านะครับ บางคนก็ลงปุ๋ยไปเรียบร้อยแล้ว เขาสิเอาเงินไสไปโอนเข้าให้ก่อนน่ะพี่น้อง แม่นบ่ค่ะเนาะ บ่มีดอก <laughs> น้อยค่ะ ผู้ใดสิไปลงทะเบียนเอาก็ลงเลยเด้อค่ะเด้อ สำหรับข้อย ข้อยบ่ไปแล้วมื้อนี้ค่ะพี่น้อง ข้าวข้อยซั่วสิไปรออีก 15 มื้อ 20 มื้อ ออกฮวงแล้ว <laughs> สิไปใส่ยามไหนเนาะกันเนาะ สวัสดีจ้า <laughs> สาระดีๆมาฝากกัน